กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม My Tom 2 นะฮะ โอเค ขั้นแรกนะฮะผมต้องปิดเสียงเกมก่อนที่ผมจะติดเหลือง โอเคมันต้องการกินอะไรวะ งั้นผมโอ้ขี้กันขี้เอาเจ้าต้องมาอันนี้ก่อนนะ คันอีกก็คันอีกแล้ว โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมผมก็ต้องมาทำความร่างกายนะ ผมจะทำอะไรดีนะ ฉีดยาไม่เอาดีกว่า ตบหน้าเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่ากะ แตกไปซะอีกน้อยเองก็หายป่วยอ่ะ โอเคครับดีขึ้นแล้วเนาะ นบนบ เดี๋ยวผมกลับมาละ โอ้โหผมไปซื้อมา1 บาทหรือ24 ชั่วโมง24 ชั่วโมงโหโคตร โคตรเร็วอ่ะ ทำความสะอาดให้มันแบบทั่วถึง โอเคมากินอาหารกันนะ นี่เลย เต็มร้อยครบทุกประการ โอเค เย่เอ็งโตขึ้นแล้วนะเพื่อน ฮะ
โอ้ชาติก่อนนะเออบอกแวะบอก
1,000 แต้มโคตรดี ใจ เอาให้นะ ปลามากิน เองกินซะเพื่อความปลอด เพื่อความอร่อยแซ่บดีไหม ปั่นพริกดีกว่าผมจะมาลองปั่นพริกให้ไอทอมกินดีกว่านะ มาลองดูกันว่ามันจะเผ็ดตายแค่ไหนก็เชิญมาลองดู อันนี้คือผมซื้อมาเป็นร้อยเลยนะ200เลยด้วยซ้ำ จะบอกให้บาง ร้อยละ ฮะ กิน เดี๋ยวผมต้องเล่นกับมันก็ได้ พี่แบบ มาต่อยมวย มาชก ปึ๊บ ปึ๊บ แมว แมว ตึ๊บ ปุ๊บ นี่อันนี้ครับอันนี้ครับอันนี้ครับก็มาดิ ก็มาดิ ไม่ได้กลัว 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 ไม่ได้กลัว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 ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เรียบร้อยครับตาย ร่างกาย <gasps> นิ้วบวมโอเคฮะมันต้องกินน้ำผึ้งครับเขาบอกว่ากินน้ำผึ้งนะมันจะหายบวม ฉีดนิ้วฉีดยาเอ็งจะไปฉีดที่ก้นทำไมล่ะ ปลอดภัยแล้ว กินอาหารก็กินสตรอเบอรี่นะ บาสสีทองก็เบื่อแล้วมวยก็เบื่อแล้ว กองไม่มีเสียงก็น่าเบื่อว่ะ ปี้ มีเกมให้เล่นด้วยวะ ออกก่อนออกก่อนออกก่อน ว้าวมีเกมให้เล่นเพียบเลย อันนี้คืออะไร รอบที่หนึ่งมัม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  easy ครับ เงี้ยเงี้ย แตก จุ๊บจุ๊บ กุลกุลกุลเก่า โน่ มา ก็ไปกับ มา เว้าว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 เริ่มมาแล้ว แนวตึงอ่ะแนวตึงครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับแตก เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปลให้ท่านผู้ชมได้ดู นะ ผมซื้อหมดนะฮะดีไงสิ่งที่ผมต้องการตามหา น้ำยาผู้ใหญ่ อ่าฮะผมซื้อมาสักแม็กเลย น้ำยาเด็กน้อยโอเค ผมอยากรู้เหมือนกันว่าน้ำยาผู้ใหญ่มันเป็นยังไง ก็ซื้อไปเรื่อยๆนะน้ำยานอนหลับ กินทุกเวลาอันนี้น้ำยา อะไรก็ไม่รู้อะซื้อไปก่อน มาหา น้ำยาผู้ใหญ่ใช่ไหม มันเป็นยังไงวะ ว้าวโตขึ้นแล้วน้ำยานี่คือ กุกกุกกุก อ๋อโอเคครับ เฮ้ยท่องอวกาศว่ะกำลังโหลด ยาฮ่าฮ่าเซฮ่าฮ่าฮ่า มันต้องอ๋อมันเหมือนเกมหนอนใช่ไหมนะอ่ะ ทำไมชื่อเขาเป็นอย่างนั้นวะโอ้ยติดไฟด้วยติดไฟด้วย โอ้ตัวใหญ่ซะด้วยเราก็ว้าวุ่นเลย ชุบชุบ เพิ่มความเร็วได้นี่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 เพิ่มความเร็วไม่แน่แน่ ลุกลี้แบบดิจิตอล ตอนนี้ผมเริ่มตัวใหญ่แล้ว ปาดหน้าดิปาดหน้าปาดหน้าปาดหน้าผมไม่ยอมเป็นอาหารให้มันหรอก ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับตายครับ ผมตาย มันทำอะไรต่ออีกกินไอศครีมไหม โอเค ป่วยเหรอ อู้ตูดเป็นไฟ ทำยังไงดีวะ กินยาสปอมไปไหม กินยาปะ เฮียอร่อย ทำความสะอาดตัวฮะ ลุงมาด้วยนี่ ครับผมเวลาล้างมันจะมีรูปจรวดด้วยนะ แถมตัวหอมด้วยสบู่นี้ รอด้วยซีมพูผีเสื้อ เอ็งกินปะเอ้ยไม่กินวะ เอามาเป็นจรวดเลยพี่ โอเค น้ำยาสีทองกินเข้าไปก็อาจจะ มาเป็นทอง ว้าวสีใหม่แฮะ ชุดแบบนี้มันเบื่อแล้ว มันต้องไปเดินแฟชั่นอ่ะ นี่ชุดบริษัทโคตรเท่อะ นี่มันก็ต้องแบบชุดเท่ๆอะ หมวกแบบหมวกเท่ๆนะไม่ใช่หมวกธรรมดาด้วย ระดับผมแล้วมันก็ต้องหมวก นี้อยู่แล้วฮะ โอเคตาก็เป็นปกติดี นี่ไงโคตรเท่ซื้อดีนี่ แน่ ครบชุดไอรอนแมนเต็มตัว สุดยอดครับ สุดยอดเลย สี เรียบร้อย yes โคตรเท่แบบแฟชั่นได้เลย เริ่มเลย ไปครับ ไปมาเลย ก็มาเลยผมโหวตรอดีกว่านะ ผมชอบตัวนี้ โอเค ผมเลือกมั่วๆนะสุนี ปุ๊บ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 ใครโชคดีได้ผมก็ขอโชคดี เย้คุณชนะอีกแล้วโอ้สบายว่ะ สบายว่ะโอ้โห ไปเดินแฟชั่นก็ได้เงินไปทำอะไรก็ได้เงิน สบายมาก ไอโฆษณาบ้า ออกไปจากสมอง โอเคครับผมกลับมาละ อะไรปั่นดีนะ ผมอยากให้กล้วยปั่นดู นี่กล้วย เพลงไว้พวกคุณลิขสิทธิ์นะ เย่เย่เย่ อร่อยใช่ไหม โอ้โห ไม่ค่อยชอบตัวนี้ว่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเอาออกให้หมดเลยนะ ผมไม่ชอบอ่ะแบบนี้ ตาสี เดิมคือ ตาสีเขียวนะตาสีเดิมนะ เฮียไม่ชอบอ่ะ อ๋อนี่ ตกเฉย ชอบต่อยมวยมากเลยหมายถึงในนี้เนาะ ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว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  ปิ้ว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 เบื่อ เสร็จแล้วก็ต้องกินฮะโอเคกินน้ำแข็งโอ้แข็งตัว ดูแลส่วนตัวก่อนนะ ถ้ามีใครมาดูล่ะ โอเคปิดจ้ะ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วฝันดีทอมและฝันดีทุกคนนะฮะขอให้ โอ้ฝันอีกแล้ว ฝันว่าอยากผมดาวน์โหลดเลยว่ะ โอเคครับขอให้ทุกคนฝันดีไม่เยี่ยวราดที่นอน ขอบคุณครับ